อ้าว ฉันได้ไปก่อน อ่ะ เมืองนี้นะ สวัสดีค่ะ <laughs> เมืองนี้นะ รถทางขวาได้ไปก่อนนะ เฉพาะในเมืองนะ ระวังดีๆถ้าเบิร์ดขับอ่ะ เขาจอดสนิทเลยจ้ะเมื่อกี้ อ่ะมากินโดนัทร้านดัง ดังมากแบบดังออกหนังสือพิมพ์แบบ ยืนรอกันสองสามชั่วโมง จะเป็นยังไงไปดูซิ
แต่ก่อนนะ ตอนนี้ไม่รู้
แต่ก่อนนะ ตอนนี้ก็ธรรมดา ไป ออกไปสิ เอาดิ เอา นี่ดูข้างหน้าร้านด้วย หน้าร้าน หน้าร้าน mukki mukki แปลว่าโดนัท ลองใช้ดูมี่ เอาไปฝากกับดีอันหนึ่ง
เนี่ยเวลาเปิดปิด
อันหนึ่งห้าหกยูโรนะแก
วันจันทร์สิบโมงถึง ห้าโมง อังคารถึงศุกร์ สิบโมงถึงหกโมง เสาร์ สิบโมงถึงหกโมง อาทิตย์ ห้าโมง
เฮ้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 เอาเรื่อง
เดี๋ยวรอเข้าไปข้างในก่อน นี่นะในร้านก็จะมีประมาณนี้
ยูรู้ไหมโอเค
ตรงนี้ก็จะกินช็อกโกแลตใจจะขาดอยู่แล้วไปอยู่
อ่ะถ่ายถ่ายยัง อ่า อืมตามมา
สับปะรดเหรอ ลูมี
อย่ามาการอน อย่าตามมา โย <laughs> ลูมิโอรตา โอเค
Maksetaanko samasta?
โยซามา
ลูมี่อยากกินช็อกโกแลตใจจะขาดแล้ว ลูมี่
โย อืม lu tama Lumi otak tama yo tama yo ยา มาการอน
เดี๋ยวให้ดูตอนได้แล้ว นี่ก็มีเมนูด้วยนะ ของโตร์ติลา แล้วก็พวก ของทอด แซนด์วิชเบอร์เกอร์นะ ด้วย ซื้อห้าจ่ายหก ซื้อเก้าจ่าย ซื้อห้าจ่ายหกอะไรวะ ซื้อหก ใช่ปะ ซื้อห้า
หกหกจ่ายห้า
หกจ่ายห้าเออ
พูดอย่างนี้ง่ายกว่าไหมเพราะว่าเนี่ยมันเขียนว่าหกจ่ายห้าออสตา ห้าไง
เออ
Mä laitoin sen teille.
โยอยู่
สิบสอง จ่ายเก้านะจ๊ะ
Eli yksitoista ja
ยู ยู kiitos อ่ะ ยู kiitos นั่งตรงไหนนั่งเลย ยังไงชิมแล้วนะ
ลูมี่ก็ซัดของตัวเองเรียบร้อยแล้วใจจะขาด
คือเขาตกแต่งสวยงาม อืมข้างในเป็นครีมหน่อย
อันนี้
ๆอืม รู้ท่าว่าจะกินแต่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อันนี้ข้างในเป็นสตรอเบอรี่นะ เหมือนนั่งกินโดนัทเลย
โดนัททอดเอ้ยโดนัทพอทอดเปล่าวะ
หืม
ไหนลองกินอันนั้นนี่ของลูกอะ
แป้งเขาอะ
ดีไหม
เบา ราคาแรงด้วย ที่ชูเนี่ย
อืม
คือไม่ข้างในเป็นเหมือนแบบเป็นนมอะ ไหนอันนี้ดิ
ของลูมี่
อันนี้อะไรอ่ะ คนนี้ของพี่เบิร์ดนะ ชิมของเบิร์ด ข้างในนี้เหมือนเป็นทอฟฟี่อ่ะ
รู้ป่ะไหม
เป็นทอฟฟี่อ่ะ
ดีไหม
คาราเมลทอฟฟี่อร่อย
ของตัวเองอะ
ของลูมี่เป็นนมข้างใน อันนี้ข้างในเป็นสตรอเบอรี่
เป็นแยมสตรอเบอรี่เหรอดูดิไส้ทะลักออกมาเลย
ไม่เป็นเป็นแบบเป็นไส้เป็นเหมือนแบบ
ครีมอะเหรอ
เป็นครีมสตรอเบอรี่อ่ะ อืม ข้างใน
เป็นครีมสตรอเบอรี่ข้างใน
จ้ะ
ให้กี่คะแนน
ไม่ได้ว้าวมาก แบบ ไม่ได้ว้าวแบบ ต้องอยากกินอะไรอย่างเงี้ย อืม
บอกได้ไหมอยู่ที่ไหน
มีร้าน mukki นะอยู่ Loimaa Loimaa Finland
มายังไงอะ
ก็ห่างจาก city center ประมาณ อ่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เดินมาอย่างเดียวไม่มีรถเมล์ผ่าน เวต้า ไม่ใช่เวต้าเบิร์ด อืม
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่มีรถเมล์ผ่านมันต้องขับรถมา
ไม่มีรถเมล์ผ่านนะถ้าเกิดนั่งรถเมล์มาก็คือ จอดตรงป้ายรถเมล์ตรงสถานีรถไฟแล้วก็เดินมา
ห้าร้อย
เดินมาประมาณ
เดินมาประมาณห้าร้อยเมตร
อืมประมาณห้าร้อยเมตรถึงนะ แต่ก่อนนะคือแบบแถวยาวมากอะแบบยาวไปจนแบบอือหือยาวมาก
อืม
ตอนนี้ก็คนเงียบไปละมันดังเพราะว่าอะไร
เขาลงหนังสือพิมพ์แล้วเจ้าของมันเป็นเด็ก
อืมก็เลยดัง
อืม
อายุน้อยร้อยล้านประมาณนั้น
เจ้าของเขาอะเคยทำงานร้านอาหารในปั๊มที่เดียวกันกับป้าแอนด้วยนะ
อืม
แล้วเขาเลยออกออกจากร้านเขาอะร้านนั้นทำ mukki เยอะมากวันหนึ่งสามร้อยลูกสามร้อยชิ้นนะแล้วเขาเหมือนเนี่ยเขามาปรับและพัฒนาสูตรตัวเองนี่เรื่องจริงเขาถึงได้คนเยอะไงอืม
อืมฮึ
แนวนั้น แต่ตอนเนี้ยกินได้ละป้าจะรีบกลับบ้านไปกินแกงส้มละ
โอเค
อืม เฮ้ยที่รัก
What?
open open the box สกปรก dot com
No.
ว้าว
ไม่ต้องเดาเลยอันไหนของสามี
You can choice this อันนี้กินเหลือจากที่นู่นนะ เนี่ยสองอันเนี้ยกินเหลือ
สามวันเลยของลูมี่ด้วย
สามอันอันเนี้ยสามอัน you can choice อืม
อันนี้สามวันอยู่กันช้อย
สามอัน
นู่นมี
have three of them you can choice. Oh my god.
I thought you gonna choose that the white one.
This one I think you should choice this.
Hmm.
This is because some pineapple.
อ้าว try and then you can say how is it.
Good.
If like this and then not give you anything anymore.
How is taste?
How is the bread?
How is taste?
Mm. Crispy.
Look. <laughs> Of course it's crispy. We have have to
Very jam and whipped cream.
inside. And how is the texture of wow.
มันก็เหมือนของแม่ปะ
อ้าวก็ตื่นเต้นเนาะ
Very good. Berry taste.
Yeah.
แค่กินอันเดียว
You wanna try?
I have same with you have this, but this one is Lumi and this one is bird. We have spoon cut.
Mine is toffee.
We are not สกปรก
This one is mine. It's toffee thing.
Wanna try? Oh my god, Lumi.
Mm.
Why you not try this?
That that one is Lumi, the big one on the
<laughs>
Yeah.
left. Yeah, it's Lum- Lumi left.
Okay. Okay, I try this now.
เมียมามียังกินข้าวไม่เสร็จเลย
Oops. Oh yeah. Yeah. No, no, no. No niin.
อ่ะอ่ะต้องอ้าปากกว้างมากเลยนี่ open so big mouth.
Mm.
This one is different. How is it?
Mm.
What is it inside?
Nut?
อืมมีถั่วกับอะไร What is it?
Chocolate and nut. Hazelnut something.
อืม ใช่ไหม โอเค
Good.
Total is good ไหม
Mm.
So you recommend to eat or not?
Yeah, of course. Very good.
Recommend, very good.
Mm.
อ๋อ โอเค
Yeah.
six six point five euro per one pieces. Recommend.
Mm-hmm.
What about price?
It's quite normal price here.
Normal price.
Yeah, okay, yeah, it's a little expensive, but it's normal what you pay for this.
โอเค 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 Total is good.
Hey, mommy, mommy.
What point you give?
Hey, mommy.
One to five.
Hey, mommy, mukki. Hey, mommy, mukki.
Four, because they're so expensive. <laughs>
<laughs> โอเค Bye bye.
But taste is good.
Hey, mommy, mukki.
โอเค.